สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาเดินสวนกากิสวนลูกพลับ เจอดอกไม้เต็มเลย อันนี้คือทางเดินของสัตว์ป่านะครับ หน่อไม้หักทิ้ง เนี่ยราก อันนี้หน่อไม้เห็นไหม อันนี้ก็ทางเดินของสัตว์ป่านะครับ ทางเดินของหมูป่า โอ้หน่อไม้ข้างในเต็มเลย กำลังสวยเลยแล้ว นี่ก็หน่อไม้อ่ะเต็มไปหมดเลย ข้างในก็เต็มแล้วครับทุกคน มืดไปข้างนอกดีกว่า ฟังเสียงนกเสียงกา ร้อง ชมบรรยากาศ ทึบๆ บรรยากาศดีนะครับ เนี่ยหน่อไม้เต็มเลย อันนั้นก็หน่อไม้ อันนั้นก็หน่อไม้อันนั้นก็หน่อไม้หน่อไม้ ออกไปนู่น อันนี้ก็หน่อไม้ เนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวเขาก็มาหักทิ้ง มันออกมาถึงนี่อ่ะนี่รอยหักนะเนี่ย ออกมาถึงนี่เลยนะ เต็มเลย เนี่ยเต็มเลย หน่อไม้ทั้งนั้นนะครับ หักทิ้ง อย่างนี้ก็หักทิ้ง นี่ก็หักทิ้ง หักทิ้ง อ่ะ ไม่หักดีกว่าเดี๋ยว น่าจะมีต่างชาติมาเก็บ เอาไปทำอาหารเนาะเอาไว้เขาดีกว่าเนี่ย <laughs> เต็มเลย เผื่อมีคนมาเก็บ ไม่หัก เต็มแล้วสุดทางนู้นแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ありがとうございます พามาดูเฉยๆ เต็มเลย เต็มเต็มเต็มหน่อไม้เต็มเลย เต็ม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  สูงหมดแล้ว ข้างในก็เต็ม ไปแล้วครับ